สวัสดีครับ Yimmyja
ครับ
เป็นไงครับ อยู่ไหน
น่าเบื่อมาก
เบื่อทุกทีเลยนะครับ
ไม่มีเหล้าให้กิน ข้างบนนี้ perfect ทุกอย่างครับ ดูเลยครับ ขาดอย่างเดียวอ่ะ ไม่มีเหล้าให้แดก
นะ
ชิลมาก
เป็นไง หมุน 360 องศาเลยครับ เป็นไง
เป็นไงครับ
สวยทุกมุม
เมฆกำลังปะทะมาที่ตัวผมนะครับ ตอนนี้ลงไปไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นหวัดกินหรือเปล่า
โอ้ย พูดอย่างนี้เดี๋ยวมีคนเห็นใจแย่เลย แหมมาลุมกันสงสาร Yimmyja อีกอะ
บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บนภูชี้ฟ้า
เยอะตลอด
เหนื่อยมากครับผมหอบแหกๆเลยขึ้นมาเฮ้ยนี่เมฆมาแล้ว ดูดิ เอาตากล้องใจเย็น ไหลผ่านไปเหนื่อยนะครับ เรามาดูกันว่าความสูงบนนี้จะ สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้ตามมา ไปยืนตรงโน้นเดี๋ยวจะชี้ให้ดู ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน มีเมฆปกคลุมหนาแน่น ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูชี้ฟ้านะครับ ภูชี้ฟ้า สูง 1,001 กิโลเมตรกับกิโล กับอีก628 เมตรนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล ภูชี้ฟ้านะครับท่องตามนะครับ ภูชี้ฟ้าอีกครั้งนะครับ ภูชี้ฟ้า
โอเคไหม
เหนือระดับน้ำทะเล 1,628 เมตรนะครับ
โอเค
เหนื่อย
<laughs> โคตรเหนื่อย